สวัสดีครับ
เราต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีน้องซันครับ
ครับ ก็พี่ก๊อกครับ ผมว่าแฟนคลับพี่น่าจะมาเยอะ <laughs> โอเค แต่สำหรับใครที่อาจจะยังไม่รู้จักพี่ก๊อกแล้วกันนะครับ ขออนุญาตให้พี่ก๊อกแนะนำตัวสักเล็กน้อยครับ
ครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ชื่อก๊อกครับ เอ่อปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของการฝึกปฏิบัตินะครับ ก็จะมีเปิดเพจ ใน
อืม
Facebook นะครับ คุณก๊อกมาแบ่งปัน แล้วก็ใน TikTok แล้วก็ใน YouTube ก็มีครับ ปัจจุบันก็ทำมาประมาณ สี่ ปีกว่าแล้วครับ แล้วรวมถึงมีกลุ่มสมาธิออนไลน์ที่นั่งกันทุกๆวัน
อื
สองทุ่มครึ่ง
ม
ถึงเอ่อช่วงช่วงสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งครับ ปรับเวลาลงมาแล้ว แล้วก็ช่วงสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งปกติผมก็จะไลฟ์เนี่ยครับ แล้วก็มาแบ่งปันแชร์แนวทางการปฏิบัติครับ
อ๋อ โอเค ได้ได้ครับ ก็ เดี๋ยวถ้าใครอยากติดตามก็
ครับ
ขึ้นก็ได้เดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะพี่นะ <laughs> โอเคครับ
<laughs> ได้เลยครับ
โอเคครับอ่ะพี่กอครับอ๋ออยากอยากถามแบบนี้ครับว่า อะไรคือจุดเริ่มที่ทำให้พี่รู้สึกว่า พี่ให้ความสนใจกับเรื่องธรรมะ
อืม
รายการครับ
หลักๆก็คือความทุกข์นั่นแหละ
อืม
ครับ คือ ช่วงประมาณปีนี้อายุสามสิบเจ็ดนะ ก่อนหน้านั้นประมาณสักเกือบเกือบสิบปี น่าจะช่วงยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าพอดีจำตัวเลขแน่นอนไม่ได้
อืม
ช่วงนั้นมีปัญหาในชีวิตมาก
อืม
เจอความล้มเหลวความผิดหวังในหลายๆเรื่อง แล้วก็ชีวิตก็ยังไม่ไปไหนอะไรเงี้ยครับ
ครับ
สุดท้ายเราอยากหนีออกจากสิ่งที่เราแบบเป็นอยู่ตอนนั้น
อืม
ก็เลยตัดสินใจไปบวช
อ๋อ
นั่นนั่นเป็นจุดเริ่มต้นครับ
โอเค โอเคครับแปลว่า มันมีอะไรบางอย่าง ที่มากกว่าการบวชถูกไหมครับ แต่ว่าหลังจากนั้นที่เราคุยกันเนี่ยคือพี่ได้เจออะไรแล้วก็ได้เห็นอะไรมาบ้างจากตอนที่บวชอยู่ครับ
ครับ ก็ในตอนที่บวชครั้งนี้นะครับ ก็ได้รู้จักการฝึกสมาธิ
อืม
อืมแต่ต้องยอมรับว่าณตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้รู้ความอะไรมากนักเกี่ยวกับเรื่องการฝึก มันเป็นเหมือนเหมือนกับเป็นเด็กใหม่เลย และณตอนนั้นเนี่ย ความรู้ความเข้าใจอะไรหลายๆอย่าง มันไม่ได้มากเหมือนในปัจจุบันนี้นะครับสื่อโซเชียลตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีข้อมูลเท่ากับทุกวันนี้
อืม อืม ครับ
เราก็ จำจากการที่เราไปบวชมาช่วงนั้นประมาณสามสัปดาห์ แล้วเราก็เก็บ
อืม
จากรุ่นพี่มาบ้างพระอาจารย์บ้างคือ
ครับ
พระอาจารย์กับรุ่นพี่เนี่ยเขาก็พยายามให้ความรู้เราสุดๆแล้วล่ะแต่ว่าด้วยความที่เรายังเด็กเนอะแล้วเราก็ยังไม่เข้าใจ
อืมอืม
เราก็กลับมาพร้อมกับความโลภความคาดความคาดหวัง เห็นในพี่ๆบางคนเขาฝึกแล้วเขาสามารถอธิษฐานได้ เราก็โลภ
อืม อ่า
กลับมาเราก็เลยติดการฝึกแบบเคร่งมาเพราะเรารู้สึกว่า
อ๋อ
เราต้องนั่งให้เคร่งเท่านั้นถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ดี
อืม
ด้วยความที่ไม่รู้เราก็เลย
อืม
นุ่งขาวห่มขาวบ้าง แล้วก็นั่งในห้องพระบ้าง
อื ม
เวลานั่งก็นั่งแบบขัดสมาธิหลังตรงอย่างเดียว
อืม
เหงื่อนั่งเสร็จแบบเหงื่อแตกเต็มตัวเลยเงี้ยครับ
ครับ
ฝึกแบบนั้นมาเป็นระยะเวลาปีกว่า แล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยมากนะครับ
อ๋อ
แต่ช่วงนั้นไม่มีที่ปรึกษาจริงๆเราก็ไม่รู้จะไปทางไหนต่อเงี้ยครับ
อ๋อ โอเคครับ โอเคครับโอ้แปลว่าจริงๆก็คือเหมือนเป็นคนที่มีความตั้งใจมากๆที่รู้สึกว่ามันน่าจะตอบโจทย์ปัญหาเรื่องความทุกข์ของเราได้ ก็เลยตั้งใจปฏิบัติมามากๆอ๋อโอเคครับ
ใช่
ก็ตั้งใจปฏิบัติขนาดแบบมีคนติดตามขนาดนี้แล้วแหละ
<laughs>
ครับผมแล้วอะไรมันเป็น จุดที่รู้สึกว่ามันเปลี่ยนจริงๆแล้วครับพี่ก๊อก
อืม
หลังจากที่เราได้เอ้ยได้เห็นสมาธิแล้วได้ยังไงต่อ
โอเค ก็ต้องบอกว่าในช่วงที่เราปฏิบัติในช่วงแรกนะตอนที่เรายังไม่ค่อยรู้รู้เรื่องเท่าไหร่เนี่ยเราปฏิบัติด้วยความคาดหวัง
ครับ อืม
ความโลภเราอยากจะได้อาการนั้นอาการนี้เราอยากได้ปิติเราอยากได้ขนลุกน้ำตาไหลเราอยากจะอธิษฐานให้ได้เหมือนเอ่อคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เราก็เลยปฏิบัติด้วยความที่ไม่รู้ก็นั่งแบบเคร่งมาตลอดนะครับสุดท้ายวันหนึ่งเนี่ยผ่านไปประมาณเกือบเกือบสองปีไปเจอเพื่อนสนิท
อืม ครับ อ่า
อ่าซึ่งเขานับถือศาสนาคริสต์นี่แหละ
ครับ
แต่ว่าสนิทกันเขาก็เลยมาถามว่าเออเนี่ยยังนั่งสมาธิอยู่หรือเปล่า
อ๋อ
เขาก็บอกว่าเออเนี่ยช่วงนี้เขากลับมานั่งสมาธิแล้วนะมีอะไรแบบอยากจะมาแชร์ไหมมาแบ่งปันไหม เราก็เลยบอกว่าโอเคด้วยความที่เรารักเพื่อน
อ๋อ ครับ
เราไม่อยากให้เพื่อนมานั่งลำบากแบบเรา
อ่า
เราก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นลองวิธีนี้ดูเพราะว่า เราเนี่ยลองวิธีที่เราทำมาอยู่มันไม่ work นะเรารู้สึกแบบเหนื่อยเราไม่อยากนั่งแล้วอะไรเงี้ย
ครับ อืม
เลยบอกว่าอ่ะเอางี้นั่งสบายๆนะ
อืม
เอาที่แบบเป็นตัวเองเลยเพราะเรารู้สึกว่าเพื่อนนับถือคริสต์เนอะก็ไม่น่าเป็นไรเพราะว่าไม่ได้นับถือพระแบบทางพุทธคงไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรเยอะ
อืม อ่า อ่า ครับ
อ่ะก็คิดไปอย่างนั้นแล้วก็บอกให้เขานั่งแบบที่สบายๆผ่อนคลายนั่งไปเลย
อืม ครับ
อ่ะแล้วพอเรากลับมาเราก็ บอกเพื่อนไปแล้วไงเราก็เลยรู้สึกว่าเออ
อืม
เราลองเปลี่ยนวิธีนั่งนี่นั่งแบบนี้มาก็ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นมาเลยเราก็เลยนั่งแบบที่ตัวเองอยากนั่งละ
อ่า ครับ
วันนั้นจำได้ว่านั่งวันเดียวนะพอเราวางหมดนะโอ้โหแบบ อาการที่เราตามหานะมาหมดเลยแล้วเรารู้สึกว่า
อืม อืม
เฮ้ยมันคือความสุขจากการที่เราได้ฝึกสมาธิจริงๆจากนั้นได้เป็นจุดเริ่มต้นที่เราเรารู้สึกว่าเราเริ่มมาในทางของสมาธิที่เริ่มถูกต้องบ้างแล้วกัน
อืม อืม อ๋อโอเคครับอันอันอันนี้สถานนิดนึงครับแบบ
อ่า
อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆเพราะว่า อะไรที่ทำให้พี่รู้สึกว่าพี่เคยคาดหวัง อ่าความรู้สึกจากการนั่งแล้วมันวางลงอะไรที่ทำให้พี่รู้สึกว่ามันวาง
อ๋อ
หรือไปเจออะไร
ที่วางลงก็เพราะว่าเราทำแล้วมันไม่เกิดผลมาเป็นระยะเวลานานแล้วเราก็รู้สึกว่าเรามีความทุกข์จากการนั่งอ่ะ
อ๋อ ครับ
เรานั่งแล้วเรารู้ว่าสมาธิให้อะไรเราได้ก็คือว่ามันให้ความสงบเราได้
อ่า
เวลาเรามีเรื่องอะไรเยอะๆเนี่ยพอเรามานั่งมันสงบจริงนะ
ครับ
แต่ด้วยวิธีการที่เราทำแบบผิดๆเราแบบอึดอัดไปอย่างเวลาเราหายใจเข้าออกเนี่ย
อืม
เราก็พยายามจะ พยายามจะกดข่มให้มันเป็นประมาณวิเท่านี้เข้าห้าวิออกห้าวิยกตัวอย่าง
อื ม อืมอืม
เราไม่ได้ผ่อนคลายเราไม่ได้เช็คตัวเองมันไม่ได้เป็นธรรมชาติเลย
อืม
เราก็เลยเหมือนกับพอถึงจุดหนึ่งอ่ะ มันอึดอัดจนมันไม่ไหวมันก็รู้สึกว่ามันอยากวางแล้วมันจะวางเองเพราะว่ามันเหมือนเราพยายามแล้วมันมันถึงจุดหนึ่งมันมันเหนื่อยแล้วอ่ะเรารู้สึกว่า
อ่า อ่า
ช่างมันละ
อ๋อ
นึกออกไหม
โอเค
ขอนั่งแบบตามใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นั่นแหละครับประเด็น
อ๋อโอเคครับก็อันนี้อาจจะเป็นตัวอย่างให้กับใครหลายๆคนที่แบบ กำลังนั่งเพื่อหาความรู้สึกอะไรบางอย่างนะครับจริงๆมันไม่ได้มีอะไรเนอะพี่เนาะอันนี้แบบผมเข้าใจได้นะครับ
ใช่ ใช่
อ่ะโอเคครับพี่ก๊อกแล้ว ยังไง ถึงมาเจอพระอาจารย์ล่ะฮะ
โอเค ก็ต้องบอกว่าณช่วงนั้นเนี่ยคือ เราก็ฝึกเรื่อยมาเนอะแล้วก็เอ่อพอปฏิบัติมาถึงจุดหนึ่งเราก็เริ่มมาเปิดกลุ่มเปิดเปิดเพจเปิดอะไรเงี้ยครับก็ฝึกสมาธิของตัวเองเรื่อยมานะครับมีเพื่อนมีอะไรด้วยความที่เรามีโอกาสได้พูดคุยกับคนค่อนข้างเยอะ
อืม อ่า ครับ อ่า ครับ
คนที่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็ผ่านช่วงเวลาที่แบบของตัวเองมาเยอะอะช่วงเวลาที่เรา ยึดยึดดีถือดีแล้วก็อวดดีของตัวเองมาแล้วเราก็แบบผ่านอะไรในชีวิตที่เป็นเป็นเกี่ยวกับทางโลกมาเยอะมากๆในช่วงที่เราแบบฝึกอยู่ตรงนี้มานะครับก็ปฏิบัติเรื่อยมาจากวันนั้นถึงวันนี้ผ่านมาประมาณสี่ปี
อืม อืม ครับ อืม
เพิ่งมาเจอพระอาจารย์ต้นจริงๆประมาณช่วงเอ่อห้าเดือนที่ผ่านมานะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเจอพระอาจารย์ต้นมาก่อนแล้วปีหนึ่งต้องบอกเลยว่าที่ที่เท้าความมาทั้งหมดเนี่ยคือ
อ่า
ในแนวทางที่เราฝึกมาตลอดเนี่ยเราไม่ได้มีเอ่อ พระอาจารย์
อ่า
ที่แบบว่าเชี่ยวชาญเรื่องการปฏิบัติแล้วก็มาสอนเราแล้วเราก็ไม่ได้แสวงหาตรงนี้ด้วยเรารู้สึกว่าการที่เราฝึกแบบเนี้ยมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรถูกไหม
ครับ อ่า
เราฝึกก็ชีวิตก็มีความสุขดีในสิ่งที่เราเคยแบบประสบพบเจอแล้วมันมีปัญหามันก็น่าจะโอเคดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็ใช้ชีวิตเรื่อยมาแต่ มันมีทุกข์บางอย่างที่เราไม่สามารถที่จะจัดการกับตัวเองได้
อืม
คือมันเหมือนกับมันมีอารมณ์บางอย่างที่มันมากระทบเราแล้วเรามีปัญหาตลอดแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะใช้วิธีการฝึกที่เราเคยทำอยู่อะจัดการกับอารมณ์นี้ยังไง
อืม อืมอืมครับ
ซึ่งต้องบอกว่ามันยังมีอยู่ส่วนหนึ่งอะ คือส่วนใหญ่ๆที่มันดีขึ้นมันมีแต่มันก็ยังมีบางส่วนที่มัน
อืม ครับ
มันยังติดอยู่
อ่า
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 ก็เลย ปีที่แล้วไปเจอพระอาจารย์ต้นผ่านทาง TikTok นะที่บอกว่าเจอเนี่ยไม่ได้เจอพระอาจารย์ต้นจริงๆนะ
อ่า
คือเจอปีที่แล้วตอนที่เจอปีที่แล้วเนี่ยก็เจอน้องวันนี้
ครับ
น้องวันนี้ก็ บางทีก็สัมภาษณ์พระอาจารย์ต้นบ้าง
อ่าใช่ใช่
อ่าแล้วก็จะมีครูกวางที่เคยเอ่อสอนเป็นเป็นเป็นสอนเรื่องกฎแรงดึงดูดของผมมาเนาะ
ครับ
ก็ ติดตามสองคนเนี้ยอยู่ใน TikTok
อืมอืม
แล้วก็ ก่อนหน้าเนี่ยที่ยังไม่เปิดใจเพราะว่าเห็นพูดเรื่องความทุกข์พูดเรื่องขันธ์ห้าเป็นทุกข์เรารู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายามจะมีความสุขมาตลอด
อืม อ่า
อ่าเราพยายามจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
ครับ
อะไรเรื่องที่เป็นเรื่องความทุกข์เราจะไม่คุยเพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นแนวทางที่เราใช้กับตอนนั้นมาตลอด
อืม อ่า
พอเราคุยเรื่องความทุกข์เราบอกไม่เอาเราก็จะต้องการแบบมีความสุขอย่างเดียว
ครับ อ่า
แต่หารู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีความทุกข์อยู่แต่เราแบบเราพยายามจะหนีมันแล้วเราไม่เข้าใจตอนนั้นเราก็เลยแบบเลื่อนผ่านอะคุยเรื่องความทุกข์ไม่เอาแต่ว่าพอใช้ชีวิตมาผ่านมาอีกปีนึง
อืม อืม
มันไม่จบอะไอ้ตรงที่เราเป็นอยู่อะมันไม่จบแล้วมันรู้สึกว่ามันเหมือนกับพอไม่จบแล้วมันติดอยู่ในใจเราอะมันเป็นทุกข์
อืม อ่า
มันก็เหมือนกับเราก็จะคิดอยู่ตลอดเลยว่าเวลาเลยว่า ทำไมอะ ทำไมมันถึงมีอันนี้ที่มันยังไม่สามารถจัดการได้สักทีพอเวลาผ่านไปแล้วมันเคลียร์ไม่ได้มันยิ่งใหญ่ขึ้นมันยิ่งใหญ่ขึ้น
อืม
จนเรารู้สึกว่าวันหนึ่งรู้สึกว่ามันไม่โอเคแล้วประจวบเหมาะกับก็ก็น่าจะจะน่าจะมาเจอของไม่แน่ใจน้องวันนี้หรือครูกวางเนี่ยแหละ
อืม ครับ
อัดคลิปสักคลิปหนึ่งแล้วอธิบายเรื่องขันธ์ห้าวันนั้นเราเลยรู้สึกว่า
อืม
เราเปิดใจฟัง
อืม
เราตั้งใจฟังจริงๆซึ่งใช้เวลาไม่นานนะแค่ประมาณสักสามนาทีเองอะเราก็รู้สึกว่า
อืม
โห นี่แบบ คือสิ่งที่เราเป็นอยู่เลยอะ
อ่า
เออไอความไม่ใช่เราไอความอะไรต่างๆเนี่ยที่ผ่านมาเราไม่เคยรู้เลย
อ่า ครับ
พอเราฟังตรงนั้นแล้วเหมือนแบบมันมันเปิดโลกของเราเลยเราเปิดใจแล้วเราก็เลยลองมานั่งศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้ดูแล้วก็จากนั้นน่ะก็เข้ามาแล้วก็ฟังของพระอาจารย์ต้นฟังคลิปพระอาจารย์ต้นเยอะมาก
อืม อืมอืม
เราฟังแล้วรู้สึกพระอาจารย์ต้น สอนดีอ่ะแล้วก็มีแต่เนื้อไม่มีน้ำเลยแล้วก็ที่ใส่มาแต่ละอันเนี่ยเป็นแบบ
อ่า ครับ
เป็นของจริงและเป็นข้อมูลทั้งนั้นเลยอ่ะเป็นสิ่งที่แบบเราไม่รู้เราฟังแล้วเรายิ่งรู้ยิ่งรู้แล้วเราก็เรายิ่งรู้สึกเราชอบอ่ะเหมือนเราศรัทธาไปอะไรเงี้ยครับก็เลยทำให้แบบเหมือนกับเรา
อ่า ครับ อืม
น้อมใจมาแล้วก็เริ่มปฏิบัติตั้งแต่ตอนนั้นมาครับ
อืม อืมอืมอืมครับ ต้องบอกว่า พี่ก๊อกเป็นคนหนึ่งที่ ลงมือทำจริงจังเนาะพี่เนาะหมายถึงว่า สมาธิก็จริงจังไปเลยเต็มที่นั่งทุกอย่างเคร่ง พอวางได้ปุ๊บอ่ะเราก็เห็น สิ่งที่เราเคยเป็นทุกข์เนาะแล้วก็มาเจอความทุกข์ใหญ่ที่รู้สึกว่าเราจัดการได้จากพระอาจารย์นะครับโอ้ยอันอันอันนี้แบบดีมากนะครับ คำถามครับพี่ก๊อฟผมอยากรู้ว่า ถ้าสมมติว่าวันเนี้ยเนาะพี่ก๊อฟคือคนหนึ่งที่แบบเรียกได้ว่าปฏิบัติคนหนึ่งแล้วกันครับพี่ก๊อฟ
ครับ
พี่มีอะไรที่อยากจะสื่อกับทุกคนไหมครับ
อืม
สักหนึ่งเรื่องที่พี่รู้สึกว่าอยากจะเล่าให้ทุกคนฟัง
ครับ อย่างในเรื่องของการปฏิบัตินะครับก็ด้วยความที่แต่ก่อนนะเป็นคนที่ขี้เกียจมาก
อืม
นะแล้วพอชีวิตได้มารู้จักการฝึกสมาธิเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ทำให้รู้คือเรารู้จักตัวเองมากขึ้น
อืม
พอรู้จักตัวเองมากขึ้นเนี่ยเราเราค่อยๆเปลี่ยนแปลงตัวเองอะแล้วผมเพิ่งได้รู้จักคำว่าวินัยเมื่อไม่กี่ปีนี้เอง
อ๋อ
คือพอเริ่มมีวินัยอ่ะมันก็ทำให้เหมือนกับเราจัดการกับชีวิตได้ค่อนข้างดีเพราะเวลาของเรามันมีจำกัดอะเนาะ
อืมอืม
เราก็ต้องแยกว่าเฮ้ยชีวิตเราจะต้องทำอะไรบ้างในหนึ่งวัน
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ น่าแปลกคือพอเริ่มเข้ามาในแนวทางของพระอาจารย์ต้นเนี่ยพอฝึกอ่ะ ยิ่งฝึกยิ่งรู้สึกอยากจะทำให้ดีขึ้นอีก
อืม
เหมือนเหมือนเหมือนมันมีความเพียรขึ้นมาโดยโดยอัตโนมัติซึ่งไม่อันนี้ไม่แน่ใจคนอื่นเป็นเหมือนกันหรือเปล่าแต่ว่าในส่วนตัวคือรู้สึกว่าพอเราทำแล้วเราแบบเราเห็นชัดถึงความเปลี่ยนแปลง
ครับ
ถึงความแบบก้าวหน้าทางภายในของเราในจิตของเราอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
พอเห็นปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย อยากจะต้องดีกว่าเนี้ยเพราะว่าเราก็มีเป้าหมายของเราเราอยากจะทำให้ให้ให้ถึงจุดที่เราที่เราต้องการให้ได้อะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
ก็แต่ต้องบอกก่อนว่าคือวิธีการฝึกของของผมเนี่ย ผมไม่ได้เคร่งตั้งแต่ตั้งแต่วันนั้นมาคือผมเลิกเคร่งเลยนะ
ครับ
คือรู้สึกว่าเรามีเราทุกคนมีธรรมชาติของตัวเองธรรมชาติคือ
อ่า
เรามีจริตของเราอะเราเรารู้เรารู้ว่าเฮ้ย
อ่า ครับ
ตัวเราเป็นยังไงเราชอบแบบไหนเราฝึกแบบไหนคือในแนวทางการฝึกอะเราก็เอามาทำให้มันเหมาะกับเราละกัน
อืม อืม
เราก็ใช้เวลาตรงไหนตรงนั้นตรงนี้เราก็จะคุยกับตัวเองให้จบ
อ่า
ว่าเราจะดีไซน์การฝึกมาแบบนี้แล้วเราก็จะเริ่มฝึกต่อไปคือ ฝึกแบบไม่หยุดอะแต่ไม่ได้หมายถึงว่าฝึกทั้งวันนะ
อืม อืม
ฝึกไม่หยุดก็คือว่าพอนึกขึ้นมาได้ก็เอามาฝึกพอนึกขึ้นมาได้ก็เอามาปฏิบัติเอามาทำอะไรเงี้ยครับก็เลยเป็นเหตุผลที่รู้สึกว่า
อ่า ครับ
ตรงเนี้ยรู้สึกว่าเริ่มลงตัวแล้วเราก็แค่
อืม
ฝึกแต่ละ step ที่พระอาจารย์ต้นท่านวางมาให้
อืมอืม
ครับประมาณนี้
โอเคครับผมผมขอถามเพิ่มนิดนึงครับ พี่ก๊อกอะไรที่ทำให้พี่รู้สึกว่ามีวินัยเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าพี่บอกว่าพี่เป็นคนขี้เกียจนะ ผมอยากผมอยากถามเพราะว่าบางทีอะครับ ผมว่าหลายคนเป็นพี่อารมณ์ feel แบบ โอ๊ยก็ดีนะแต่แบบยังขี้เกียจอยู่เลย
อืม
อะไรคือทำให้พี่พลิกจาก คนขี้เกียจมาเป็นคนมีวินัยอะครับ
อ๋อโอเคผมจำได้ตอนนั้นนะมีเอ่ออาจารย์แม่ที่อยู่ในกลุ่มผมเนี่ยผมนับถือเป็นเป็นเป็นอาจารย์แม่เนี่ย
อ่า
เขาเคยสอนผมเขาบอกว่า เขาไม่ได้สอนผมโดยตรงหรอกแต่เขาพูดเหมือนประมาณว่าเราเกิดเป็นคนน่ะเราเกิดเป็นมนุษย์อ่ะ
อืม
เราต้องรักษาสัจจะ ที่มีให้กับตัวเองให้ได้
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะรักษาสัจจะหรือสัญญาที่เรามีให้กับตัวเองได้นะเราทำอะไรเราก็ไม่สำเร็จหรอก
อ
อืมื
ม
แล้ววันนั้นนะผมก็มานั่งคิดคือที่ผ่านมาเป็นคนที่หลอกตัวเองมาตลอดเหมือนโกหกตัวเองได้อะ
อืม
เวลาพูดกับตัวเองปุ๊บว่ายกตัวอย่างเหมือนปีใหม่เนอะ
ครับ
ปีใหม่ฉันจะเป็นคนที่ดีขึ้น
อ่า
ฉันจะออกกำลังกายฉันจะคุมอาหารฉันจะนั่งสมาธิแต่ว่าผ่านมาสามสิบกว่าปีแล้วอะเราเหมือนเดิมอะ
ครับ อ๋อ
เราก็ยังเป็นคนเหมือนเดิมแต่ว่า
ครับ
พอเราเริ่มมาตัดสินใจที่จะ รักษาคำพูดอะ
อืม
ปีเดียวเองอะ พอปีเดียวพอเราเราบอกเลยว่าสิ่งไหนคือคือมันต้องเริ่มจากการที่เรารู้ตัวเองก่อน
อืม ครับ
พอเรารู้ตัวเองพอเรามีสติปุ๊บเราก็จะเริ่ม พูดในสิ่งที่เราสามารถทำได้
อืม
เราจะไม่พูดมั่วซั่วพูดสัวละ
อืม อืม
แรกๆมันก็อาจจะมีผิดพลาดแหละพูดบ้างผิดบ้างแต่ว่าพอเราเริ่มแบบ จัดการพอมันเข้าระบบปุ๊บเราจะเป็นคนที่แบบพูดและรักษาคำพูดให้ได้อันไหนที่เราทำไม่ได้เราจะไม่พูดเลย
อ่า อ่าโอเค
แล้วเราก็เริ่มแบบเหมือนกับเวลาเราจะเราเราจะพูดอะไรไปแต่ละอย่างเราก็จะใช้สติก่อน
อืมอืม
พอทำไปเรื่อยๆมันเป็นนิสัยครับพอเป็นนิสัยเสร็จปุ๊บเนี่ย
อ๋อ
วินัยเนี่ยเขาเคยทำ research มาเนอะทำอะไรก็ได้ให้เป็นนิสัยติดต่อกันเก้าสิบวัน
ครับ
แล้วมันจะไม่ยากแล้วมันจะไม่เหนื่อยแล้ว
อ่า
เหมือนกับว่าเราแค่เหนื่อยในช่วงแรกที่เราเริ่มเปลี่ยนอ่ะ
อืม
มันจะอึดอัดมันจะแย่มันจะทรมานเพราะว่าเราไม่เคยผ่านช่วงเวลาตรงนี้มาแต่พอผ่านตรงนี้ไปปุ๊บอ่ะ
ครับ
มันจะเป็นอัตโนมัติเลย
อืมอืม
แล้วผมก็แค่ แค่นี้เองอะแค่พอเราฟังแล้วมันทัดใจตรงที่ว่าเรา เราจะทนอยู่กับตัวเองเวอร์ชันนี้ไปอีกนานแค่ไหน
อื
เราไม่อยากเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้นหรอแล้วก็ประกอบกับเราเติบโตขึ้นเรามีครอบครัวเรามีลูกอายุเราก็เยอะแล้วหน้าที่การงานเรามันก็ค่อยๆเติบโตขึ้นแล้วถ้าเรายังแบบเรายังเป็นเหมือนเดิมอยู่อะใครเขาจะโอเคกับเรา
ม อืม อืม ครับ
ถูกไหมเราเหมือนกับและอีกอย่างหนึ่งคือชีวิตที่ผ่านมาคือล้มเหลวมาเยอะแล้วอะ
อืม
เราทำคนอื่นผิดหวังมาเยอะเราทำความรู้สึกของตัวเองเสียใจมาเยอะเพราะฉะนั้นถึงจุดหนึ่งเรารู้สึกว่าแบบพอแล้วเราอยากเปลี่ยนแล้วเราก็เราก็เริ่มทำตรงนี้ขึ้นมาครับ
อืม อืม โหต้องบอกว่า พี่ก๊อกคือคนหนึ่งที่ทำจริงจังนะครับเพราะว่าผมสารภาพว่าผมเป็น เอฟ ซี พี่ก๊อกนะครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ผมดูผมดูผมชอบที่พี่ก๊อกเล่าให้ฟังว่า ความหมายของการทำสมาธิทำไมถึงได้บุญกุศลมากกว่าการสร้างพระผมแบบเฮ้ย
อ่า
คืออันเนี้ยมองตามความเป็นจริงเนอะพี่เนาะอันเนี้ยคือเรา เราก็เป็นอันรู้กันว่าแนวทางที่เราเป็นพุทธของเราเนี่ยมันเป็นคนละแบบกับที่คนอื่นอาจจะเข้าใจผมเลยรู้สึกว่า
ครับ
เออดีดีดีใจมากๆที่ได้คุยครับขนลุกจริงนะเนี่ย อ่ะ
<laughs>
พี่กอล์ฟครับนิดนึงฮะ
ครับ
ในฐานะที่ อ่ะเรื่องเรื่องผู้มาแบ่งปันนี่คือแบบโอเคประมาณนึงละผมอยากให้พี่เป็นตัวแทนของ คนหนึ่งที่มีธุรกิจเนาะอยู่กับทางโลกแล้วก็ต้องทำทางโลก ซึ่งผมอะคิดว่าหลายคนมีคำถามมากพี่ว่าแบบ อะไรที่ทำให้ พี่เชื่อได้ว่า ทำทางธรรมแล้วจะ ทำทางโลกให้ดีคู่กันไปได้
อืม
อ่า
โอเคก็จริงๆคือ คำถามเนี่ยจริงๆตอนไลฟ์มีคนถามมาตลอดแล้วก็เป็นสิ่งที่ตัวเองตั้งคำถามกับตัวเองมาตลอดเลยว่า
อ่า
เวลาเข้ามาฝึกทางธรรมเนี่ย
อืม
ต้องละไหม
อ่า
ต้องทิ้งไหมไอสิ่งที่ทำอยู่อะสามารถทำได้อยู่ไหมแล้วก็
อืม
เราจะมีความแบบกระหายในการที่จะประสบความสำเร็จอีกหรือไม่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ซึ่งคำถามตรงเนี้ยจำได้เลยวันนั้นพระอาจารย์ต้นท่านสอนในคลิปเนี่ยแหละ
อืม
พระอาจารย์ต้นท่านบอกว่า เราเคยใช้ความอยากในการใช้ชีวิตเนี่ยแล้วมันเคยเป็นอย่างที่เราอยากไหม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากได้มันเคยได้อย่างใจเราหรือเปล่า
อืม
เออ พอมาฟังเสร็จปุ๊บพระอาจารย์ต้นท่านก็บอกว่าจริงๆเราต้องใช้ความรู้และความเข้าใจในการใช้ชีวิตเนาะมันถึงจะเป็นไปตามที่เราต้องการได้
อืม ครับ
ผมก็มานั่งคิดโอ้วันนั้นตกผลึกเลยแล้วก็รู้สึกว่าเออจริงด้วยที่ผ่านมาเนี่ยความอยากมันก็มาพร้อมกับความทุกข์เนาะ
อืม
อยากแล้วก็ทุกข์ไปทุกข์มาแล้วก็ไม่เคยเห็นได้แล้วก็ขาดสติด้วยอย่างเวลาเราแบบอยากได้เงินมากๆแล้วก็โลภถูกไหมแล้วก็ขาดสติแล้วเราก็ตัดสินใจผิดไปหมดพอเรามาฟังตรงนี้แล้วเราก็ในแนวทางที่เราเอามาปรับใช้กับตัวเองอ่ะพระอาจารย์ต้นท่านบอกว่า
อืม ครับ
เราทำทุกอย่างเหมือนเดิมเนะเพียงแต่เราแค่ไม่ใช้ความอยากในการใช้ชีวิตรู้จักตัวเองให้ดีแล้วก็รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่
อืม ครับ
พอเรามีสติมากพอเนี่ย เราสามารถทำทุกอย่างด้วยสติปัญญาด้วยความรู้ความเข้าใจและตรงเนี้ยผมมองว่า
อืม
มันเป็นประเด็นที่จะทำให้เราไปสู่ความสำเร็จมากกว่าการใช้ความอยากอย่างเดียว
อืม
ดังนั้นถ้าสรุปเลยก็คือว่า วันเนี้ยเราสามารถที่จะปฏิบัติในเรื่องของทางธรรมทางธรรมเนี่ยจะช่วยให้เราใช้ชีวิตโดยการเข้าใจความทุกข์
อืม อืม
โดยการที่เราสามารถที่จะเข้าใจในสิ่งที่เราเป็นทั้งหมดอ่ะไออารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นไอความคิดต่างๆไอสิ่งที่มันก่อกวนจิตใจเราทั้งวันตลอดเนี่ย
อืม
เราจะจัดการกับมันยังไงพอเราจัดการได้ปุ๊บ เราจะสามารถกลับมาอยู่ในสภาวะที่เราสงบได้
อืม
มีสติได้
อืม
แล้วพอเรามีสติอ่ะ เรามี option อ่ะ เรามี option คือเราเลือกที่จะทำได้มากกว่าที่แบบเราจะโดนอารมณ์เราพาไป
อืม อ่า
แล้วเราก็แบบไม่มี choice อ่ะ คนไม่มีสติคือบางทีเราเป็นทาสอารมณ์
เออ
มันไม่มี choice
ครับ
คนโลภไปได้ทางเดียวก็คือว่าเขาดึงอะไรเรามาเราก็ไปถูกไหม
อ่า
เราก็หลงไป
ใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดเราปฏิบัติในทางเนี่ยเรามีสติมากขึ้น
ครับ
เราจะสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะไปทางไหน
อ่า
เออแล้วก็
โอเค
ต้องบอกว่าในแนวทางของพระอาจารย์ต้นที่ชอบอีกอย่างหนึ่งมากๆเลยคือ ตอนระลึกถึงพระรัตนตรัย
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นคนที่นั่งสมาธิ เอ่อเวลาสิบห้านาทียี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงแต่ว่าปัญหาคือหลังๆมาเหนื่อยมากทำงานหนักแล้วจะหลับ
อืม อื
พอหลับเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เหมือนกับไม่ได้นั่งเหมือนเดิมแล้ว
ม
แล้วก็
อืม
พอพระอาจารย์ต้นท่านบอกในเรื่องของการระลึกถึงพระรัตนตรัยเนี่ยคือเรามาฝึกได้ทั้งวัน
อืม
แล้วเรามีสติทั้งวัน คือกลายเป็นว่าจากเดิมที่เรานั่งแล้วเราได้สมาธิ แต่ว่าพอใช้ชีวิตบางทีมีหลุด
ครับ
พอทำแบบนี้ปุ๊บเรามีสติทั้งวัน มีสติทั้งวัน คือเราไม่หลุดเลยอ่ะ ซึ่งถ้าใครมาฝึกแล้วได้ได้ฝึกทางทางการฝึกสติจริงๆอ่ะ
อืม
จะรู้เลยว่าการมีสติอยู่กับตัวเองได้แทบจะตลอดเวลามันมันล้ำค่ามาก
อืม อืม
มันเท่ากับว่า
อืม
วันหนึ่งเราตัดสินใจกี่เรื่องอ่ะ เป็นร้อยเป็นพันเรื่องถูกไหม
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเรามีสติอ่ะ เราตัดสินใจในสิ่งที่ถูกที่ดีที่พาเราไปในทางที่ดีขึ้นอ่ะ
อืม
ผมว่าในเรื่องของธุรกิจก็เช่นกัน
อืม
ถ้าเรามีสติเรามีการฝึกตนที่ดีอ่ะ เราจะตัดสินใจเฉียบคมมากขึ้น และในธุรกิจ
อืม
ก็จะทำให้เราก้าวหน้าขึ้นได้ด้วยครับ
อืมโอเคครับโอ้ ขนลุกสู้ฮะ เฮ้ยแต่ว่าที่ที่พี่กอกพูดคือแบบ มันคือจริงนะพี่เนาะ
ครับ
ถ้าเราตัดสินใจบน ที่เราไม่ได้ใช้อารมณ์ มันดีเสมอ แล้วมันก็จะทำให้ธุรกิจหรืองานที่เราทำมันก็ดีไปด้วยนะครับโอเค
ใช่ ใช่ ก็อยากฝากถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ถ้าเกิดว่าชีวิตทุกคนน่ะ มีความสุขดีไม่มีปัญหาอะไรในชีวิต
อืม
คือผมเข้าใจไม่ต้องมาฝึกไม่ต้องมาปฏิบัติก็ได้
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าวันเนี้ยเรายังมีความทุกข์อยู่แบบไม่หลอกตัวเองนะ
อืม
แล้วเราก็เห็นว่าจริงๆแล้วมันก็มีปัญหาหลายๆอย่างที่เรายังไม่สามารถจัดการได้
ครับ
คือต้องถามตัวเองแล้วว่าเรา จะยอมทุกข์แบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน แล้วมันถึงเวลาหรือยังที่เราแบบจะทำอะไรบางอย่างเพื่อทำให้ให้ตัวเองดีขึ้นมาหรือว่ามีความสุขขึ้นมาได้บ้าง
อืม อื ม
เพราะผมเชื่อว่าทุกวันเนี้ยถ้าเราไม่หลอกตัวเองนะ
อืม
ยิ่งในยุคเนี้ยเราก็เห็นกันอยู่ว่า ทุกวันเนี้ยมันไม่ได้ดีอ่ะ
ครับ
เออแล้วก็เราก็เห็นคนที่ลำบาก คนที่มีปัญหา คนที่มีความทุกข์มากมาย
อืม
แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่ะที่ยังปิดใจและยังปิดโอกาสให้กับตัวเองอยู่อ่ะ
อืม
ก็คือหลายๆคนผมเชื่อว่าก็ยังหลอกตัวเองอยู่ว่าชีวิตยังดี
อืม
วันเนี้ยอยากจะให้ลองถามตัวเองด้วยความรู้สึกจริงๆว่า
อืม
วันเนี้ยเราต้องการอะไรหรอ แล้วชีวิตของเราอ่ะ เราอยากจะไปทางไหน ถ้าคำตอบของทุกคนน่ะ
อืม
เชื่อว่าลึกๆแล้วก็คงจะเหมือนกับผม เราแค่เกิดมาแล้วเราแค่ต้องการแบบ ไม่มีความทุกข์อ่ะแล้วใช้ชีวิตไปอย่างมีความสุข
อืม
เบื้องต้นขอแค่นี้พอครับถ้าชีวิตทุกคนยังต้องการความสุขนะแล้วต้องการแบบไม่ต้องการชีวิตที่มีทุกข์
อืม อืม
เราก็ต้องมาเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจ
ครับ
ในจุดเริ่มต้นน่ะผมว่า ยังไงอ่ะจะฝึกแนวทางไหนน่ะฝึกก่อนเลยครับเนอะยังไม่ต้องว่าเฮ้ยจะต้องเป็นอันนั้นอันนี้คือบางคนถึงเวลาเลือกก็เลือกนาน
อืม จริงครับ
เลือกนานแล้วก็ไม่ฝึกสักทีนะผมเข้าใจว่าผมเคยเป็นกว่าที่จะมาฝึกอ่ะบางทีคิดเยอะ
ครับ อืม อืม
ดังนั้นวันนี้ดูอันไหนชอบอันไหนฝึกเลยครับตามโซเชียลมีมากมายแค่เราลงมือทำแล้วเปิดโอกาสให้ตัวเองอ่ะแล้วก็
อืม
คุณจะพบกับสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเนอะอย่างผมอ่ะตัดสินใจมาสี่ปีครึ่งเนอะจะปฏิบัติแนวทางไหนอาจจะผสมผสานมาจนวันนี้มามาอยู่กับพระอาจารย์ต้นเนอะในการฝึก
อืม ครับ